นมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร เอฟ ซี และนำโชค
ครับปู่เป็นจังไดปู่ใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วดิ
ผู้ฝัน ฝันว่ามีคนเอาเลขมาให้
ฝันฝันโดนไปปู่
ฝันว่าฝันว่ามีคนเอาเลขมาให้
ฝันมือใดปู่ฝันมือใดครับ
ไอ้สองมือแล้ว
อ๋อ
ไอ้ไม่ยิงไม่ยิงคนเข้าแต่งชุดไทยเหรอมาให้อ่ะ
โอ้
ฝันสองคืนซ้อน
สองคืนซ้อน
อืม
แล้วช่วงเพิ่นที่ย่างเอามาให้นี่เพิ่นว่าจังไดแหน่ปู่
ท่านบอกว่าเอ้มีคนหาเลขมาให้มานั่น
โอ้
ไม่ยิงเอาสาวผมยาวคือเก้าล่ะ
บ่แม่นเป็นบ่แม่นเป็นภูมิวัดอยู่นั่นบ่ปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่นั่นบ่
นั่นก็ สงสัยไหนบุ ว่า แต่งชุดไทยไอ้ชุดไอ้ชุดเก้าล่ะที่มา
ครับ
มันก็ถือกระดาษมาให้
ครับ
ในในกระดาษนั้นมันมีเลขด้วย ไอ้ที่เพิ่นนำมาให้นะมีสาม สามสี่แปด
สามสี่แปด
เออแล้วก็ไอ้ ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
เนี่ยมีมีมีสองมีสองงานนี่แหละ
ครับปู่
พอมันพอมันหายแล้วมันก็มันก็ย่างกลับไปมันเนี่ย
โอ้ยื่นให้เสร็จแล้วก็ย่างหนีเลยติปู่
อ่ายื่นยื่นให้แล้วไอ้พ่อปู่ไอ้ทำเอาเล่แล้วไอ้เพิ่นก็ย่างหันหลังกลับไปเลย
ครับ
เอามาให้แล้วเด้อว่าท่าน เพิ่นก็ย่างกลับ
อืม
ปู่ก็สะดุ้งตื่นไอ้แล้วเพิ่นไอ้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดสีแดงไว้คือไอ้สีไอ้ไอ้สามสี่สามสี่เจ็ดไอ้สามสี่แปดน่ะ
โอ้ยไอตัวสามสี่แปดนี่เป็นตัวสีแดงเล่นบ่ปู่
เออ เพิ่นเพิ่นเอาสีแดงป้ายไว้นะเป็นสี่เหลี่ยมมันนะ
ครับ
นั่นน่ะ
อืมเอาผมสีเฮ็ดคือเพิ่นนี่ล่ะเอาสีแดงเฮ็ดไว้เป็นสี่เหลี่ยมนี่เอา
เออ เออ แค่แค่ตัวไอ้ห้าศูนย์เก้านั่นมันขีดเส้นใต้ไม่ได้ตื้น
โอ้ขีดเส้นใต้
อืม
บัดนี้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดปู่เลขชุดนี่เอามาตัดเลนจั่งใดครับในในหมายถึงว่าในในความคิดปู่นะครับ
ถ้าตัดเด่นก็คือ ไอ้ตัดไอ้สี่แปด
สี่แปด
เออ สี่แปดแล้วก็ไอ้สามแปดนี่แหละ
สามแปด
เอาตัด สามแปดสี่แปดนะ
สามสี่เป็นจั่งใดปู่คือบ่
เออสามที่ก็สวยอยู่กันไว้ก็ได้
สวยอยู่เนาะ กันไว้เนาะปู่เนาะ
เออ เออ ไอ้ตัวที่หนึ่งคือ อีกตรงไปจะเป็นตัวสีแดงนี่แหละตัวสามสี่แปดนี่แหละ
ครับ
ตัวหนักมันตัวกลับมันเอามากันไม่ซื้อ
ครับ
อืม แล้วมาเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่นะ
ครับ
พอปูพอปูซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
ครับ
ไอ้ตัวสามสี่แปดนะ
ครับ
ฝันว่ามีคนร้ายหลาย แล้วก็ทำบุญอย่างงู
ครับผม
อืม ก็ฝันปูก็ฝันทำนั่นล่ะ
อืม หลังจากอ่าซื้อเลขสามสี่แปดเนี่ยฝันว่ามีคนมาทำบุญ
อ่า
อืม
ปูปู ทีแรกปูว่าจะมาซื้อดอกก็เลยซื้อไว้ ลอตเตอรี่ไว้สองชุดว่าซื้อไว้สามสี่แปดกับห้าแปดนี่แหละซื้อไว้สองชุดนี่แหละ
ครับ
ว่า ดีปูว่าเพื่อเพื่อมันขึ้นแต้มนึงดอกปูก็เลยซื้อกันไว้ซื้อ
ครับ
อันนี้ก็ฝันว่าคนร้ายหลายทำบุญอย่างบ่ฮู้เหมือนกัน แล้ว พอเห็นคนทำบุญหลายไม่ดี พอปูลุกขึ้นนั่งในความรู้สึกนะ
ครับ
ลุกขึ้นนั่งก็จะสะดุ้งตื่นพอดี
สะดุ้งตื่นพอดี
อืม
บ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่ปู่
มา
มักอยู่ดิปู่สามแปดนี่ ผมมักอยู่ดิ
อืม
สามแปดห้าแปดไปจั่งซี้เนาะ
แกน
อืมกันไว้นะ
แล้วไอ้ ไอ้ตัวไอ้ ไอ้หาหาศูนย์หาศูนย์เก้านี่ปู ปูก็มาจับแยกไอ้เจ้า
ครับ
หาศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
แล้วก็ศูนย์เก้า
อืม
เก้าศูนย์นำบ่ปู่
เก้าศูนย์นำ
อืม
ปูกลับไปซื้อ แต่กูหาลอตเตอรี่มันบ่มีเมื่อวานเนี่ยหาศูนย์เก้าอ่ะ
ครับ
มันบ่มีก็เลยก็เลยบ่ซื้อสองโตไปเลยบ่ซื้อ ไว้ซื้อใต้น้ำเอา
ครับ
<coughs> ทีแรกกูว่าจะบ่ซื้อได้วันนี้
ครับปู
วันที่แล้วเหมือนหลาย
โอ
บ่ซื้อ้
<laughs> เอานี่ละปูเอาขึ้นงวดนี้ละ
บ่ซื้อ เออคืนวันนี้แหละที่ว่าเอาคืนวันนี้แหละ อืม ไอ้ ไอ้เจอลอตเตอรี่ที่ศูนย์สามซื้อไว้ทำได้นะ
สี่ศูนย์สามติปู
เออซื้อกูมักลอตเตอรี่
ครับ
สี่ศูนย์สามห้าศูนย์สามนี่แหละ ลอตเตอรี่กูมักตัวนี้แหละเมื่อวานนี่หาลอตเตอรี่มันบ่มี
สี่ศูนย์สาม
อืม
ห้าศูนย์สาม
เออ
อืม
อยู่อยู่เขตทางนี้ ไอ้ เลขไอ้ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ดังเลย
อยู่แถวแปดริ้วนะบ่ปู
เออ
อืม
คน เห็นเห็นแม่ค้าเขาบอกว่าไอ้คนตั้งได้หลาย
ครับ
เลขเลขติดศูนย์ล่างนี่คนคนตั้งเลขชุดนี่แหละ
ครับ แต่แถวหมองผมอยู่นี่ยังมิดมิดอยู่ปูจักเลขตัวใดดอก
เดี๋ยว
<laughs> แต่เห็นว่าศูนย์เก้านี่มาอยู่ปูเห็นเห็นว่าศูนย์เก้ากระแสรุนแรงอยู่
งาน หนึ่งเก้ากับมาแหงกัน
ครับ
บางคนบางคนก็จะไปหาศูนย์เก้าก็ได้แต่เจ้าก็ซื้อหนึ่งเก้านะ
ครับ
ว่ามันเอเลข เลขพ่อพันปีนะเลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
ก็เจ้าหาไม่ได้ก็เจ้าก็เลยเออซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะ
ครับผม
เห็นก็เจ้าซื้อกันเมื่อวานเนี่ย ก็ปูไปเผาศพก็เจ้ามาเมื่อวาน
ครับ
ปูแบบ ไม่ค่อยสบายเป็นหวัด
โอ้ ไอ้ฝนตกบ่ปูหรือหรือจังไดปู
ฝนตก
โอ้
เมื่อคืนก้อนนี่ตกเบิดคืนเลย
อืม
แล้วเมื่อคืนนี่ก็ตกมาแน่อยู่ไอ้ช่วง ช่วงประมาณเที่ยงคืนนี่แหละ
ครับ
เห็นพายุมันจะเข้าอีกด้วยเนี่ย
ครับคือคือจังได้ยินข่าวอยู่ครับปู่
อืม เขาเรียกว่ามันเนี่ยมือสองมือนี่แหละ เลขหนึ่งสองกระดังเลขหนึ่งสองเลข ลอตเตอรี่ผู้มีเลยได้เลขหนึ่งสองอ่ะ
เลขวันแม่บ่ปู่
แมน
โอ้
เก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองนี่ผู้มีเลย
ครับ
เป็นเลขดังเลขพระราชินีล่ะ
ครับ
อืม
ผมยังบ่ได้ติดตัวใดไว้เลยปู่ตอนนี้ว่าสิถ่ายจัก ใกล้ๆงวดก่อนใกล้ๆเลขสิออกก่อน
ผู้หาซื้อเลขใกล้น้อย เจ็ดห้าหกบ่มีไหม
เลขไก่น้อยเจ็ดห้าหก
เออ
อืม
เจ็ดห้าหกเจ็ดหกห้าเนี่ยบ่มีเลยเมื่อวาน
ครับ
เพราะว่าไอ้เจ้าเจ้าที่ผู้ผู้ถามเมื่อวานนี่พระเจ้าสั่งไว้ตั้งแต่มือหวยออกแล้วไหม
ครับ
เอาไปหมดเลย
โอ้ครับปู่
เลขห้าหกหกบาท มันมีมันมีได้ ห้าห้าหกกูก็เลยว่าเอา
ครับ
กับหกห้าหก
ครับ
กูจะซื้อเลขใต้น้อยถ้าบ่มีก็ซื้อใต้น้ำเอา
ครับปู่
เออสำหรับเลขฝันปูก็มีต้นนี้ล่ะ
อ๋อครับผมครับปู่ครับ
สุดท้ายนี่ก็ให้ เอฟ ซี แล้วก็บุญนำโชคมีโชคมีชัยเด้อ
ครับปู่ครับ
มีโชคมีลาภขอให้ออกปังๆเด้อสามสี่แปดเนี่ย
ครับปู่
สามแปดสี่นี่แหละ
ครับ
เน็ตมันเท่านี้แหละถือก็ถือบ่ถือก็ ว่ากันบ่ว่ากันเนาะ
ครับ <laughs> บ่บ่เป็นหยังปู่บ่เป็นหยังเป็นแนวทางครับปู่
เออเป็นแนวทางให้เพิ่นเอา
เอาขอบคุณปู่ครับที่แบ่งปันแนวทางครับ
อ่าให้โชคดีเด้อก็ให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ
ครับปู่ครับ
ผมมีโชคมีลาภมาที่สิบหกสิงหาคมนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี แล้วก็ เอ เอ เอฟ ซี ของบุญนำโชคให้ร่ำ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 ให้รวยกันทุกๆคน
ครับ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลกองทองไหลมาเฮงมีรวยนะชาลิตีเด้อ
ครับปู่ครับ สาธุครับ